HORWIN CR6 มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าดีไซน์คลาสสิกจากยุโรป ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน แล้ววันนี้ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นนะครับ นั่นก็คือ HORWIN CR6 มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าดีไซน์คลาสสิกจากทางยุโรป ซึ่งในไทยตอนนี้ก็เหมือนจะมีโชว์รูม HORWIN แล้วเหมือนกันนะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่นนี้จะมีความน่าสนใจยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เรามาดูด้านดีไซน์ก่อนนะครับ โดย HORWIN CR6 ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าดีไซน์คลาสสิก สอง ที่นั่ง ไฟหน้า แอล อี ดี ทรงกลม พร้อมไฟ Daytime Running Light ไฟท้าย แอล อี ดี ขนาดเล็ก กระจกมองหลังดีไซน์ทรงกลมสไตล์คลาสสิก แผงหน้าปัดทรงกลม พร้อมมาตรวัดรอบแบบอนาล็อก และแสดงข้อมูลอื่นๆแบบดิจิตอล โดยน้ำหนักของตัวรถนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ กิโลกรัม เรามาดูที่ด้านขุมพลังและสมรรถนะของ HORWIN CR6 กันนะครับ โดยเขาจะมีรุ่นย่อยทั้งสองรุ่นนั่นก็คือ HORWIN CR6 Pro และ HORWIN CR6 ในรุ่น HORWIN CR6 Pro จะมาพร้อมความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ขนาด สิบเอ็ด กิโลวัตต์ สิบห้า แรงม้า และระบบเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด สามารถสร้างแรงบิดได้มากกว่า สามร้อย นิวตันเมตร และทำความเร็วจาก ศูนย์ ถึง หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ในเวลา หก วินาที มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด สี่ กิโลวัตต์อาวจากทาง Panasonic วิ่งได้ไกลถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ ระบบเบรกเป็นแบบรวมจะเชื่อมโยงดิสเบรกไฮดรอลิกด้านหน้าและด้านหลัง ส่วน HORWIN CR6 รุ่นธรรมดานะครับ จะไม่มีเกียร์ ห้า สปีด ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้พลังงาน เจ็ดจุดสอง กิโลวัตต์ มาพร้อมชุดแบตเตอรี่จาก Panasonic ขนาด สี่ กิโลวัตต์อาว ด้วยการใช้พลังงานที่น้อยกว่า จะสามารถขับได้ไกลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ สำหรับราคาของ HORWIN CR6 Pro จะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ยูโร หรือประมาณ สองแสนสามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ส่วน HORWIN CR6 นะครับ จะอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ ยูโร หรือประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ส่วนคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน